จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจา
ท่อนนี้น้ำลองถึงบ่พ่อ
ถือตัวลูกนั่นนะแต่ว่าน้ำต้องอ้าปากให้มันกว้างๆจักหน่อยแล้วก็ปรับเสียงให้มันเข้าที่จักหน่อยรับรองเลยม่วนแท้หลายเอ้ย
มาแล้ว น้องเป็นจังใดแน่ล่ะพ่อ
ดีขึ้นหลายแต่ว่ามีปรับแก้เล็กน้อยเท่านั้นละแต่ว่าก็ม่วนขึ้นหลายกว่าเก่าอยู่
ปาดโตน้อยๆหนึ่งเก่งแท้
เอาบัดนี้พากันซ้อมอยู่นี่เด้อเดี๋ยวพ่อสิไปเฮ็ดเวียกจักคราวหนึงเดี๋ยวมื้อแลงพ่อสิมารับดอกหลาเด้อ
จ้าพ่อ ร้องเก่งจั่งซี้สิบ่ได้เป็นนักร้องซะบ่ ใส ร้องให้เอื้อยฟังจักท่อนแหน่
อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนดินอ่อนซ่อนหญ้า อ่อนซ่อนสาวชาวนาพากันตุ่มห้อมมวนอ่อนซ่อนควายบักตู้มันเล็มหญ้าลอดทงนาเหลียวเบิ่งปูป่าบ่อนน้ำหวยหอมตาอ่อนซ่อนบัวควายนอนเกียขี้ตมดมกินหอมหอมเฮา
ปาด เก่งคัก
เอ่ยว่าความฝันกับความจริงมันสิไปนำกันบ่ฮึ
เป็นหยังมันสิไปนำกันบ่ได้น้ำจำคำพ่อเว้าบ่ได้บ่
เอ้ยฟ้า
ฮะ
เอ้ยมีความฝันที่เอ้ยอยากสิเฮ็ดบ่
มีตั่วไผสิบ่มีความฝันเนาะเป็นหยังคือถามแบบนี้
ถามซื่อๆนี่ล่ะแล้วความฝันเอ้ยเอ้ยอยากเฮ็ดหยัง
ก็อยากให้ครอบครัวสบายมั้ง น้ำล่ะ
น้ำอยากเป็นนักร้อง
ปาด อยากเป็นนักร้อง ดังมาสิบ่ลืมเอื้อยบ่น้อ
เอ้ยฟ้าก็ว่าไปเนาะ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะลูก
เก็บของจ้าจะแม่นหกหก
โอ้จะเป็นหลายเนาะเอาบักพริกนี่เก็บในหลาว อันมาเทิงแย่ละมา เดี๋ยว พ่อสิเว้าหนึ่งสู่ฟัง คือได้ยินข่าวว่าจะเป็นนักร้องติละ
แม่นจ้า
อันพ่อสิสอนเด้อ คนเฮานี่สิเฮ็ดหยังมันก็ได้เป็นหมดนั่นล่ะคันเฮาอยากเป็นหยังว่าแต่ว่าเฮามีความตั้งใจเฮาเฮ็ดให้มันเต็มที่เฮาสู้ให้มันสุดๆก่อนไปให้มันสุดทาง เป็นหยังก็สร้างมันจะได้เป็นหมดนั่นล่ะว่าแต่ว่าเฮามีความตั้งใจเด้อทั้งใหญ่ทั้งน้องนั่นล่ะ
อย่าคิดหลาย เอื้อยกับพ่อเป็นกำลังใจให้น้ำตลอด มามามาซ้อมซ้อม
อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนดินอ่อนซ่อนหญ้า อ่อนซ่อนสาวชาวนาพากันตุ่มห้อมมวนอ่อนซ่อนควายบักตู้มันเล็มหญ้าลอดทงนาเหลียวเบิ่งปูป่าบ่อนน้ำหวยหอมตาอ่อนซ่อนบัวควายนอนเกียขี้ตมดมกินหอมหอม อ่อนซ่อนสาวชาวนาพากันตุ่มห้อมมวนอ่อนซ่อนควายบักตูมันเล็มหญ้าลอดทงนาอ่อนความหักละลายเป็นสาวขึ้นไม่ใช่ว่าท่าน
บ่มี
บ่มีคน
ฟ้าวพากันไปหาอาบน้ำนะลูกเด้อ
สาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาวอ่อนน้ำแน่นอน
มันค่ำแล้วเด้
บ่แม่น บ่แม่น
บ่เห็นหอดทางความหักเฮาสิไป ต่อ ต่างกันคักแท้นอฐานะของน้องกับอายนั้น มีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานสุริยนต์ยามสนธยา แบบนี้แม่นบ่พอ
แบบนี้ละลูกแต่ว่า พ่อขอสูงๆจักหน่อย
โอ้ยพ่อสูงกะโอ้ย ยากอ่ะ
มันต้องเสียงใสๆไหมลูกคือจังเสียงจิ้งหรีดนี่แหมเสียงน้ำค้างน้ำไอ้จิ้งหรีดมันมากินน้ำค้างไหมลูก ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
เคยมีแฟนบ้าง
น้ำน้ำน้ำ
แฟน
น้ำลูกพ่อ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำสะดวกวันไหนเข้ามาเซ็นสัญญากับทางค่ายเราได้เลยนะคะ
โอ้สุดยอดเลย
อีนี่พ่อ
อีหลีโอ้ย
จะได้เป็นนักร้องแล้วด้วย
พ่อก็ยังตกใจพี่ดีพ่อดีใจแห้งโอ้ยสุดยอดสุดยอด
เก่งแท้
โอ้ยนี่ยังมา
โอ้ย
โอ้ยพ่อเดี๋ยวเบิ่งดูนะเบิ่งดูเนี่ยเบอร์นี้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 
โอ้ยเก่งแท้เก่งค่ะ
ทุกความฝันล้วนมีอุปสรรคเข้ามาให้พิสูจน์มากมาย แต่กำลังใจที่คอยผลักดัน สนับสนุนซอยเหลือ ให้ต้นกล้าเล็กๆได้แข็งแรง นั่นก็คือครอบครัว ขอบคุณนะ เทวดาของหนู